ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย กราบนมัสการ พระเดชพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิริโร องค์ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ด้วยความเคารพ ศรัทธา อย่างสูงยิ่ง เรียนท่านอาจารย์บรรเพ็ญสุขนิรันดร์ ผู้ช่วยผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ และผู้ช่วยผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ ทุกท่าน คณาจารย์ครูพี่เลี้ยง และขอสวัสดีนักศึกษารุ่นที่ 47 ทุกท่านครับ ฟังนักศึกษาสองท่าน กล่าวแสดงความรู้สึกและขอบคุณและรู้สึกตื้นตันใจนะครับ ที่ได้เห็นว่าการทุ่มเทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ท่านก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพขึ้นมา รวมทั้งคณะศิษยานุศิษย์ ได้เป็นสะพานเชื่อมต่อ มาสู่ท่านทั้งหลายนั้น มิได้เป็นการสูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย เพราะสามารถนำเอาวิชาสมาธินั้น ไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ อย่างเช่นผู้กองก็สามารถนำเอาวิชาสมาธิ ไปใช้ในโรงเรียนนายสิบทหารบก สอนให้ ทหารซึ่งเป็นรั้วของชาติ จะได้เป็นทหารที่ดี และเป็นนายทหารที่มีอนาคต รักษาป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองเอาไว้ให้ ดำรงคงอยู่ซึ่งความเป็นไทยได้ตลอดไป ส่วนประธานรุ่น ก็เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆเป็นคนที่ทำมากกว่าพูด มาที่นี่เมื่อไหร่จะเห็นเธอดูแลสถาบันดู ต้นไม้ทำตลอดไม่เคยพูดทำอย่างเดียว เพราะฉะนั้น เขาจึงได้บุญแบบเงียบๆฐานะทางบ้านไม่ลำบากอยู่แบบสบายอยู่แบบคุณนายปรบมือให้คุณตุ๋ยนะครับ คนเราทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ถ้าเราให้ทาน ทานเนี่ยเป็นอานิสงส์ทำให้ร่ำรวย รักษาศีลอานิสงส์ทำให้ไม่มีเวรภัย เจริญภาวนาอานิสงส์ทำให้เกิดสติปัญญา มีความ สบายอกสบายใจเกิดปัญญา เข้าถึงซึ่งวิมุตติหลุดพ้นได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นสิ่งที่จะทำให้จิตใจของเรา มีความสว่างปลอดโปร่ง แล้วก็ มีสติปัญญามีสัมมาทิฏฐิได้นั้น ก็คือสมาธิ เพราะสมาธิทำให้เกิดพลังจิต เมื่อเรามีพลังจิตแล้วเราก็จะเกิดปัญญาญาณขึ้นมา อย่างเช่น คนที่ไม่เคยให้ทานเพราะว่า พลังจิตน้อย เสียดายตังค์กลัวหาไม่ได้ แต่คนที่มีพลังจิตเยอะเนี่ย การแบ่งปันการให้ทานการเผื่อแผ่เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนพวกนี้ ยิ่งให้ยิ่งได้มาก เหมือนความรัก เราให้ความรักกับใครมากเท่าไหร่ เราจะได้รับความรักนั้นโต้กลับมามากขึ้นเท่านั้นไม่เชื่อกลับไปบ้านลองไปทำกับสามีดู หรือ สามีลองกลับไปบ้านลองไปทำกับภรรยาดู จริงไหมผู้พันประลองยุทธ ต้องถามคนที่เคยมีภรรยาอยู่แล้ว นั่นแหละครับ เหมือนกับเราไหว้คนเนี่ยพอเราไหว้ปุ๊บเขาก็ไหว้เราตอบ ถ้าเกิดในทางกลับกัน เราไปด่าคนอื่นเขาก็สวนสิครับมันจะไปเหลืออะไร เพราะฉะนั้น ยิ่งเราสร้างสมาธิเพื่อให้เกิดพลังจิตมากขึ้นเท่าไหร่เราจะกล้าในการให้ทานเพิ่มมากขึ้น มันก็ไม่ลำบาก บางคนบ่นอยู่ทำไมทำอะไรก็ไม่สำเร็จติดอุปสรรคอย่างโน้นอย่างนี้เพราะพลังจิตไม่เพียงพอ แต่ถ้าพลังจิตเพียงพอแล้วเราก็ จะมองอุปสรรคเป็นเพียงทางผ่าน เหมือนเอดิสันกล่าวว่าที่เขาล้มเลิกในการทดสอบ หาวิธีการทำหลอดไฟฟ้าเอาไส้อย่างนู้นอย่างนี้มาเปลี่ยนเป็นหมื่นครั้งเนี่ยเขาไม่เคยบอกว่าเขาล้มเลิกนะ หมื่นครั้งที่ผ่านไปคือสะพานเชื่อมต่อให้เขาเกิดความสำเร็จในวันนี้ คนทั้งโลกได้ใช้ไฟฟ้าหลอดไฟฟ้าเพราะความคิดของเขา ที่คนอื่นมองว่าเป็นความล้มเหลวแต่เขามองว่านั่นคือสะพานไปสู่ความสำเร็จ เช่นเดียวกัน ถ้าเราทำสมาธิให้มั่นคงมีพลังจิต มาก มันคือสะพานเชื่อมต่อไปสู่ความสำเร็จที่เรียกว่า มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ท่านทั้งหลายครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิริสโรของพวกเรา หลายท่านได้ทราบประวัติท่านแล้ว ก็คงจะ พอได้ทราบว่า หลวงพ่อนั้นน่ะท่านต้องผ่านอุปสรรคมามากมายนานับประการเยอะแยะไปหมด สำหรับการที่จะก้าวมาสู่การทำสมาธิเหมือนอย่างพวกเราสะดวกมีห้องเรียนขับรถกันมาแล้วก็มาเรียน ท่านทราบไหมครับว่า หลวงพ่อเนี่ยเกือบจะไม่ได้มาทำสมาธิ เพราะว่า ท่านไม่สนใจเรื่องวัดเลยสมัยเด็กๆนะฮะอายุก่อน13 ปีไม่ได้เที่ยวเล่นยิงนกตกปลา จนกระทั่งมีเพื่อนผู้หญิงมาชวนไปวัดเป็นเพื่อนนั่นคือการเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของท่าน แล้วพอท่านเกิดสมาธิครั้งแรกท่านอยากบวช ท่านต้องถูกสกัดกั้นซึ่งเป็นอุปสรรคอันยิ่งใหญ่จากใครครับจากคุณพ่อคุณแม่ ที่ต้องการเห็นอนาคตของลูก ที่ดีกว่าการไปบวช แต่หลวงพ่อก็ฟันฝ่าพ้นออกมาได้ พอมาบวช เป็นตาพระขาวต้องเป็นตาพระขาวก่อนนะสมัยก่อน เพื่อ ทดสอบว่าสามารถรักษาศีล10ได้จริงหรือไม่ต้องเป็นไปเป็นตาพระขาวรักษาศีล8ก่อน เป็นปีๆแล้วถึงมาบวชเป็นสามเณร พอเป็นสามเณรก็ต้องถูกทดสอบอีกว่าจะเป็นพระปฏิบัติได้จริงหรือ หลวงปู่กงมาก็พาเดินธุดงค์เข้าดงพญาเย็น แล้วก็มาบวชเป็นพระก็ต้องเจออุปสรรคอีกอยากเจออาจารย์มั่นใช่ไหมอยากเจอครูบาอาจารย์ใช่ไหมเอ้าถ้าอย่างนั้นเดิน เดินไม่ใช่เดินใกล้ๆครับ เดินตั้งแต่จันทบุรีซึ่งอยู่ภาคตะวันออกของประเทศไทย ดันด้นเข้ามาถึงภาค ตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดสกลนครระยะทางเป็นพันกิโลวนไปวนมาเข้าเขมรแล้วก็มาออก ปราจีนออกโคราชไปตรงนู้น นี่คือการทดสอบ ยังไม่พอนะครับหลวงพ่อยังถูกทดสอบจากหลวงปู่มั่นอีกว่าจะทำสมาธิจริงๆเหรอไม่กลัวนะส่งไปอยู่ ดอยธรรมเจดีย์เมื่อก่อนมันเป็นป่าเสือ เป็นสถานที่เดียวกับที่หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนท่านได้ไปเห็นธรรมชั้นสูงที่นั่นแต่หลวงพ่อไปมาก่อน หลวงตาท่านไปปี 2493 หลังจากงาน ฌาปนกิจหลวงปู่มั่นเสร็จ แต่หลวงพ่อวิริยังไปตั้งแต่ 2485 86 เพราะหลวงปู่มั่นสั่งให้ไป ทดสอบเสร็จหลวงพ่อรู้แล้วผ่านกระบวนการหลวงปู่มั่นให้อยู่สู้กับเสือ7 วันแต่หลวงพ่ออยู่รู้สึกจะ2 วันหลวงปู่มั่นให้กลับมาแสดงว่าคนนี้ใช้ได้ส่งให้ไปปราบผีอีกต่างหาก ผ่านอุปสรรคมา หลังจากนั้น หลวงพ่อต้องมาสู้กับอุปสรรคกับตัวเองนี่พูดย้อนไปหน่อยสมัยเป็นสามเณรอายุ 17-20 ปีเพราะเป็นคนหนุ่มอยากจะสึก เห็นสาวๆสวย มันทำใจไม่ได้สมาธิไม่เคยลง หลวงพ่ออธิษฐานจิตกับตัวเองว่า ท่านจะต้องนั่งสมาธิให้ได้เหมือนสภาพจิตให้เหมือนเดิม บนกับตัวเองว่ามึงไม่ตายกูตายมึงไม่ตายกูตายแล้วไม่ยอมนอนทั้ง3 ปี 17 18 18 19 20หลวงพ่อไม่นอน3 ปีพวกเรา3 วันเป็นไงครับ ตายแล้วตัวใครตัวมันหลวงพ่อ3 ปี ถึงขนาดว่าเดินจงกรมอยู่บนศาลาหลวงพ่อบอกเราเดินเลยศาลาไปตกไปอีกด้านหนึ่ง ดีเพราะมันมีกองทรายรองรับ ไปบิณฑบาต หลวงพ่อง่วงอะครับ โยมต้องมาเตือนหลวงพ่อหลวงพ่อเปิดฝาบาตรด้วย <laughs> เพราะว่าไปถึงแล้วลืมเปิดฝาบาตรท่านจะหลับ แล้วมันจะหลับหลวงพ่อทำยังไง ไปนั่งสมาธิที่ศาลา เอาหน้าเนี่ยหันหน้าเข้าไปที่เสา เวลามันสับประงกมันจะได้สับประงกเอาศีรษะโขกกับเสาศาลาปุ๊บก็ตื่นใช่ไหมฮะ ขนาดนี้มันยังจะสับประงกอยู่หลวงพ่อทำยังไงเอาตะปูไปตอกที่เสาเนี่ยสับประงกให้ตะปูเนี่ยมันทิ่ม หน้าผากหลวงพ่อยังมีรอยเป็นหน้าผากอยู่จนทุกวันนี้ครับ นั่นคือท่านต่อสู้มาพอมาเป็นพระท่านอยากช่วยคนอื่นช่วยพระภิกษุสามเณรด้วยการตั้งวิทยาลัยสงฆ์กำแพงแสน ท่านก็ต้องเจออุปสรรคมากมายแต่ท่านก็ผ่านมาได้ ถ้าหลวงพ่อไม่ผ่านจุดนั้นมาได้ไม่สามารถก่อตั้งวิทยาลัยสงฆ์กำแพงแสนได้ผมก็ไม่มีโอกาสที่จะมีวันนี้เพราะไม่ได้มีโอกาสไปเรียนที่นั่นก็คงเป็นเด็กเลี้ยงควายอยู่ แล้วหลวงพ่อก็ต่อสู้จากการทำงานให้กับพระศาสนา เผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยการชักชวนคนมาทำสมาธิเจออุปสรรคไม่รู้จะเท่าไหร่จะเท่าไหร่ คำถาม หลวงพ่อ ผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นมาได้ยังไง ผมเชื่อว่าทุกท่านมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วพลังจิตครับ พลังจิตของหลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วทำไมจึงไม่ใช่ธรรมดาเพราะท่านทำไม่เคยหยุดทำมาตลอดมันก็เลยมาก ดังนั้น ผมอยากให้พวกเรานึกถึงสิ่งที่ตัวแทนนักศึกษาประธานรุ่นที่ 47 แล้วก็ผู้กองได้พูดเมื่อสักครู่ว่าเขาได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เกิดประโยชน์นะฮะหรือคณะทำงานของสถาบันเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นุ่มลงลายให้ดูทุกวันและไม่ใช่เพิ่งทำนะครับทำมาจะเป็น10 ปีแล้ว เลขาผู้ดูแลคืออาจารย์ธีรพรทำงานไม่รู้จักหยุด5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ยังส่งไลน์กันอุตลุดหมดนะครับเนี่ยเราทำกันมาอย่างอาจารย์รุ้งคุณสมศักดิ์รุ่นหนึ่งก็ไม่เคยทิ้งสถาบัน ครูอาจารย์ทุกคนอาจารย์พัฒน์อาจารย์ช้างอาจารย์ นั่งอยู่ข้างหน้าผมคมวสิทธิอาจารย์ประลองยุทธนี่ทุกคนสู้
ไปแจก
เพราะเขามีพลังจิต
แนวทางวิธีการ
วันใดก็ตามที่เราไม่ได้ทำสมาธิหรือทำสมาธิอ่อนพลังจิตไม่พอเราจะไม่เห็นความสำคัญหรอกครับว่าทำไมจะต้องมาสถาบัน
บางคน
ท่านก็อยู่ที่บ้านท่านก็ทำได้
ไปแนะนำบุตรแนะนำหลานให้มาเรียนให้มาปฏิบัติ
แต่เพราะพวกเราจะ ตามแบบแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อวิริยัง
อันนี้เรียกว่าความเมตตา
ซึ่งท่านได้ทำเป็นแบบอย่างให้พวกเราดูแล้ว ว่าท่านไม่ได้เอาดีแต่คนเดียว ท่านแบ่งปันความดีนั้นให้ผู้อื่นด้วยการสอนสมาธิให้ ทีนี้พวกเราจบในรุ่นที่37เนี่ย เมื่อกี้ไอ้47เนี่ยได้ฟังแล้วก็ชื่นใจ แต่อยากจะถามย้ำอีกทีทั้งหมดในที่นี้ว่าเราพร้อมหรือยังครับหรือพร้อมมากแค่ไหน ที่จะตามแนวแถวของหลวงพ่อต่อไปเพื่อสันติภาพและสันติสุขตามที่หลวงพ่อประสงค์เอาไว้พร้อมไหมครับ นี่เห็นไหมฮะย้ำพร้อมอีกทีหนึ่งก็อยากจะเรียนทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ เพราะว่าถ่ายคลิปไปด้วยว่าพวกเรา ศิษย์ใน พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ทุกๆสาขา ทั้งในและต่างประเทศ ผมเชื่อว่าเรามีความคิดเป็นเอกภาพคือเป็นหนึ่งเดียว ที่จะสานต่องานของพระอาจารย์หลวงพ่อ ให้กับชาวโลกให้กับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งอยู่บนโลกนี้ทุกคนล้วนมีความทุกข์ แล้วยึดหลักคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อว่า
ก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ อายุมันคงไม่แน่นอนก็ปล่อยมัน แต่ว่าคำสอน ให้สอนกันต่อไป คำสอนจะไม่มีตาย จะเป็นคำสอนที่ ปรากฏชัดแก่ท่านทั้งหลายในอนาคตต่อไป สวัสดี
สาธุ